สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาอยู่ ในการ ลง TalesRunner นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าลงยังไง ลงง่ายๆมากไปที่เว็บ TalesRunner นะครับ สักครู่ครับ นี่ครับ ไปที่นี่นะครับ เข้าเว็บกันก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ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  มานี่เลยครับ โหลดเลยนะครับโหลดเลย พอคลิกเสร็จปุ๊บรอโหลดพอ เราโหลดสักพักหนึ่ง พอโหลดเสร็จอะ เราก็จะได้แบบ นี้นะครับ โหลดเสร็จจะได้แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้คำว่า next นะครับ next นั้นเขียนยังไง บางคนอาจจะไม่เข้าใจ งั้นเข้าให้ดูดีกว่า คลิกเข้าไปปุ๊บ รอสักครู่ครับ นี่จะมีให้โหลดอันนี้นะครับ รอมันโหลดถึง 100% นะครับ แล้วมันจะมีตัวลงให้เรา รอสักแป๊บหนึ่ง เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีโปรแกรมอย่างนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใช้แผ่นลงทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ติดตั้งผมติดตั้งไปแล้วนะครับ นี่เลยเอาไว้ ไม่ต้องไปกดเอาไว้ตรงไหนนะครับ ติดตั้งเสร็จไว้ตรงไหนไม่ต้องนะครับ คลิกติดตั้งกันเลย ก็จะลองมาติดตั้งแป๊บเดียวเสร็จ แค่นี้ครับ ยังไม่พอนะครับ ไปที่ นี่เลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ copy เว็บมัน แล้วไปใส่เว็บนี้นะครับ Internet Explorer นะครับ อินเทอร์เน็ตธรรมดาครับ แล้วก็ พอเข้าเสร็จปุ๊บ พอถึงหน้านี้ พอล็อกอินเสร็จใช่ไหม นี่เลย มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา พอขึ้นเสร็จปุ๊บ ให้คลิกซ้าย แล้วกดคลิกอันแรก ถ้าอันแรกก็มี ลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดเลื่อนมาแล้วกดอันแรกต่อ ก็เสร็จแล้ว ก็จะมีนี่เด้งขึ้นมา แล้วกดไอแค่นั้นแหละ เสร็จแล้ว แล้วเข้าเล่นเกมได้เลย